เพราะฉะนั้นเงื่อนไขเดียวที่อาร์เซนอลจะยังเป็นแชมป์ได้ก็คือหวังให้ หนึ่ง อาร์เซนอลต้องชนะฟอเรสต์เท่านั้นในวันเสาร์ และก็ สอง เชลซีพลิกชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นในวันอาทิตย์ สวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Football Variety คุยแต่บอล ก่อนจะรับชมรับฟังสิ่งที่น่าสนใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยนะคะ จบอย่างไม่เป็นทางการ และแชมป์พรีเมียร์ลีกปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ได้แก่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ให้เดาใจสาวกปืนใหญ่ที่จริงพวกเขาคงแอบหวังว่าสุดสัปดาห์ที่เพิ่งผ่านมานี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งของการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกปี สองพันยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม เช่นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไม่ชนะเอเวอร์ตันแล้ว อาร์เซนอลเช็คบิลไบรตันเพื่อเด้งแซงขึ้นไปนำจ่าฝูงอีกหน แต่เมื่อเรื่องจริงไม่ได้เป็นอย่างฝันและเลวร้ายกว่าที่ฝันหลายเท่า อาร์เซนอลก็คงต้องยอมยกธงแต่โดยดี ยอมรับว่าพี่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เขากำลังจะเป็นแชมป์สามปีซ้อน ไม่มีปาฏิหาริย์สำหรับปืนโตค่ะ คงต้องย้อนไปว่ากันถึงสถานการณ์ก่อนเกมล่าสุดกันอีกครั้ง ว่าแม้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะถือไพ่ได้เปรียบอยู่ก็จริง แต่ภาพก็คล้ายๆว่าอาร์เซนอลกำลังจ้องตาเขม็งจะยกไม้หน้าสามฟาดหัวเรือให้จังหนับนะคะ หากพบว่าอีกฝ่ายเกิดสะดุดเอียงกระเทเร่ขึ้นมา เพราะการบุกเตะที่กูดิสันพาร์คของเอเวอร์ตันมันเกิดขึ้นภายหลังศึกหนักของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการไปเยือนซานติอาโกเบนาเบลแค่ห้าวัน ถึงอย่างนั้นนะคะ พวกเขาก็ยังมีคิวเตะตัดสินกับเรอัลมาดริดเลกสองรออยู่แบบขนาบข้างด้วยในอีกเพียงสามวันให้หลังจากแมตช์นี้ การที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นำหน้าอาร์เซนอลอยู่แค่แต้มเดียว จึงมีสิทธิ์จะพลิกสลับกลับกลายเป็นอาร์เซนอลขยับขึ้นแซงนำได้อีกครั้ง หากว่าเรือเกิดสะดุดขึ้นมาในคู่เร็ววันอาทิตย์ แล้วปืนได้เฮในการเปิดรังรับมือไบรตันเป็นคู่หลัง ถ้าออกรูปนี้อาร์เซนอลจะคืนสู่จ่าฝูงอีกหนด้วยการมี แปดสิบสี่ แต้ม ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้มี แปดสิบสาม ถ้าเสมอ หรือหยุดนิ่งที่ แปดสิบสอง ถ้าแพ้เพียงแต่เป๊ป กวาร์ดิโอลาก็โรคจิตมากพอจะแทบไม่ rotation อะไรสักเท่าไหร่ ตัวที่ได้พักมีแค่เควินเดอบรอยน์ แบร์นาโด แจ็ค และจอห์นสโตนเท่านั้น นอกนั้นอีกเจ็ดตำแหน่งคงเดิมไว้จากเกมที่เสมอกับเรอัลมาดริด หนึ่งประตูต่อศูนย์ที่สเปนค่ะ เท่ากับที่แฟนๆทอฟฟี่แอบหวังว่าจะไม่ต้องรับมืออาวุธหนักอย่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เป็นอันฝันค้างตั้งแต่เห็นไลน์อัพ และสำคัญคือฝั่งโปรอาร์เซนอลคงไม่ได้ทันนึกถึงว่าเอเวอร์ตันชั่วโมงนี้มันก็พึ่งพาไม่ได้ อาจฮึดขึ้นในเกมบุกทะลวงไบรตันแบบสุดเซอร์ไพรส์ ห้า ประตูต่อหนึ่ง week ก่อน แต่นั่นเป็นเพียงชัยชนะแรกที่เกิดขึ้น หลังการไม่ชนะใคร เจ็ด เกมติดต่อกัน เสมอ สี่ แพ้ สาม และโดยเฉพาะว่าเอเวอร์ตันได้แรงส่งจากการเจาะประตูเจ้านกนางนวลเข้าตั้งแต่เกมเริ่มไปไม่กี่สิบวินาที แถมครึ่งแรกก็ฉีกกระจายแล้ว สาม ประตูต่อศูนย์ เรียกว่าไบรตันสติสตังหลุดกันไปเองมากกว่า พอต้องมาเจอของจริงของแข็งของโหดสุดๆอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็พังแบบไม่ต้องลุ้นอะไรทั้งสิ้น ตามหลัง สอง ประตูต่อศูนย์ก่อนหมดครึ่งแรกจากลูกซันแบ็กเหนือชั้นของอิลคายกุนโดกัน และลูกโขกของฮาแลนด์เม็ดที่ ห้าสิบสอง ก่อนต้นครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด ก็ปิดเกมเบ็ดเสร็จจากฟรีคิกงามๆของกุนโดกันคนเดิมแมนเชสเตอร์ซิตี้สะสมแต้มเข้ากระเป๋าเพิ่มเป็น แปดสิบห้า คะแนน แล้วถ่ายโอนความกดดันในการไล่ตามให้เป็นของอาร์เซนอลแทน อาร์เซนอลซองแตกเองอีก สำคัญกว่าชัยชนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คืออาร์เซนอลดันสะดุดล้มหน้าทิ่มคาเอมิเรตสเตเดียมไปเองด้วย เก้าสิบ นาทีล่าสุดที่รังปืนคือภาพที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนอย่างแท้จริงเพราะอาจใช่ที่ไบรตันก็แข็งแกร่งไม่ใช่เบา แต่พวกเขาเพิ่งปีกหักแพ้มาหนึ่งประตูต่อห้า และเวลาเดียวกันอาร์เซนอลดูกำลังฟื้นความแข็งแกร่งกลับมาได้แล้ว หลังจากออกลูกแกว่งในเดือนเมษายนด้วยการกำชัยสองเกมหลังเหนือเชลซีสามประตูต่อหนึ่งและนิวคาสเซิลสองประตูต่อศูนย์ค่ะ สำหรับภาพในครึ่งแรกอาร์เซนอลก็ดูกระตือรือร้นดุดันอันตรายดีไม่น้อย น่าออกนำจากจังหวะตะบันของเลอันโดรทรอสซาที่เช็ดคานบนออกหลังเช่นเดียวกันกับจังหวะตวัดของบูกาโยซาก้าที่เฉี่ยวเสาแรกไปแค่คืบ งานนี้นะคะ แต้มน้อยกว่าไม่พอยังแข่งมากนัดกว่าอีกแบบนี้ก็ตายสนิทอย่างเดียว ด้วยผลของเกมล่าสุดนี้ทำให้จากเดิมที่กะเก็งกันว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอาจต้องลุ้นกันถึงนกหวีดสุดท้าย และมีแฟนปืนโตจำนวนมากที่ยอมจ่ายหนักเพื่อจองตั๋วเกมนัดปิดซีซั่นกับวูฟในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเผื่อจะได้ดูซีนชูถ้วยฉลองแชมป์กลางเอมิเรตสเตเดียม เสียงจากเป๊ปกวาร์ดิโอลากระซิบบอก โทษทีสุดสัปดาห์นี้ก็จบแล้วจ้ะ นี่คือโปรแกรมสุดสัปดาห์นี้ เสาร์ห้าทุ่มครึ่ง ฟอเรสต์เจอกับอาร์เซนอล วันอาทิตย์สี่ทุ่ม แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับเชลซี เพราะด้วยช่องห่าง สี่ แต้มกับ สอง เกมสุดท้ายของอาร์เซนอลนั้น ต่อให้ปืนใหญ่จะกราดยิงฟอเรสต์สัก สิบศูนย์ หรือ ยี่สิบศูนย์ ก็ไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้น หากว่ารุ่งขึ้นแมนเชสเตอร์ซิตี้เช็คบิลเชลซีได้อย่างไม่พลาด หรือกระทั่งว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะได้แค่ผลเสมอจากเชลซี มันก็จะเป็น แปดสิบหก ต่อ แปดสิบสี่ และเด็กๆของเป๊ปก็ยังจะไปการันตีแชมป์ได้อยู่ดีในเกมตกค้างกับไบรตันในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ไม่ต้องรอถึงเกมปิดซีซั่น โดยขออีกแค่แต้มเดียวก็เป็นอันจบเรื่อง แปดสิบเจ็ด ต่อ แปดสิบสี่ พร้อมผลต่างที่ได้เปรียบอยู่ ยี่สิบ ลูก ตอนนี้บวก หกสิบเอ็ด กับบวก สี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเงื่อนไขเดียวที่อาร์เซนอลจะยังเป็นแชมป์ได้ก็คือหวังให้ หนึ่ง อาร์เซนอลต้องชนะฟอเรสต์เท่านั้นในวันเสาร์ และก็ สอง เชลซีพลิกชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นในวันอาทิตย์ แต่ก็อีกนั่นแหละ มองมายังไงก็เห็นอยู่แล้วว่าอาร์เซนอลแทบไม่เหลือความหวังอะไรอีกแล้วในทางปฏิบัติ เพราะนี่คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองพันยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ค่ะ ชนะในลีกมาแล้ว สิบเอ็ด เกมติดต่อกัน ไม่แพ้ใคร ยี่สิบสอง นัดติดต่อกันในทุกรายการ แพ้หนสุดท้าย แพ้สเปอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ บุกชนะเชลซีถึงลอนดอนมาแล้ว หนึ่งประตูต่อศูนย์ เมื่อวันที่ ห้า มกราคม มาดีขนาดนี้แค่เอาชนะเชลซีในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ด สองจุดศูนย์ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หก อีกแค่เกมเดียวก็เป็นอันจบ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะยอมพลาดได้ไง หรืออย่าว่าแต่แมนเชสเตอร์ซิตี้เลย เอาแค่ว่าอาร์เซนอลจะบุกชนะฟอเรสต์ได้แน่ๆจริงไหม ในวันเสาร์นี้ก็ยังไม่มีการันตีด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นก็คงสรุปได้แล้วว่า การช่วงชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกปี สองพันยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม จบลงแล้วอย่างไม่เป็นทางการ และแชมป์ก็ได้แก่มหาอำนาจหน้าเก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารฟุตบอลนะคะ เนื้อหาต่อไปจะเป็นเช่นไร กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง สิบสาม อี ที Football Variety คุยแต่บอลจะได้ไม่พลาดข่าวสารบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ